แต้มเซ็น
โอ้ในที่สุดโทรศัพท์ก็มีสัญญาณแล้วไอ้แว่น
โอ้ โอ้ เฮ้อ โอ้โหสุดยอดมากรีบโทรให้คนมาช่วยเร็วเข้า
ได้แป๊บเดี๋ยวกูโทรหาแฟนกูให้แป๊บตื้อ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 
ฮัลโหล
อะโยอะโยอะตู่เขาหลงป่าครับ
ตูหายไปไหนมาเป็นอาทิตย์เลยงับ
เขาหลงป่าครับ
ข้ออ้างมึงกากมากเลยนะ นี่มึงแอบไปแดกเหล้าอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ใจเขาหลงป่าจริงเจก็ที่เขาบอกว่ามาเที่ยวกับไอ้แว่นไงครับตู่
เที่ยวป่าบ้าอะไรเป็นอาทิตย์ มึงโกหกละแต้ม
ก็กูก็บอกว่ากูกำลังหลงป่าไงครับช่วยเขาหน่อยครับ
เฮ้ย อยู่นี้ขึ้นเสียงจ้ะคำหยาบก็มาใช่ไหม เจ้าแบบนี้ใช่ปะฮะ
แง่เขาขอโทษ
เออ กูก็เบื่อผู้ชายขี้เหล้าสัมสอนผ้าไม่ซักน้ำไม่อาบแบบมึงเต็มทนและ ใครอยู่ได้ก็อยู่ แต่กูไปลาก่อนไอ้หน้าปิ๊
เหรอเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางตู่เขาขอโทษ เฮ้ยแม่งเอ้ยกูบอกว่ากูหลงป่ายังจะเสือกบอกเลิกกูอีกมึงอะไรนักหนาวะไอ้ชิบหายแม่ง
มึงเป็นอะไรของมึงอ่ะ
หงุดหงิด
ไม่แล้วมึงจะปาโทรศัพท์ทำไมวะ
กูหงุดหงิด
แล้วทีนี้จะตามคนให้มาช่วยยังไงเหรอวะไอ้ควายเหี้ย เฮ้อแม่งชีวิตนี้กูเจอแต่พวกไม่คิดหน้าคิดหลังหิวก็หิวแรงก็ยิ่งจะไม่ค่อยจะมีอยู่โอ้เซ็งไอ้โง่
นี่ขนาดว่ามึงไม่ค่อยจะมีแรงนะ
หิวโว้ยหิวชิบหาย
เหรอ นั่นมัน เห็ด นี่นะ
หิวข้าวจะตายแล้
ไอ้แว่น ไอ้แว่น
วหิวโว้ย
ไอ้แว่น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 เอ้ย
หิว อะไร
คืนนี้เราไม่อดตายแล้วมึงกูเจอนี่กูเจอเห็ดแหล่งพลังงานชั้นยอดเฮ้อกูบอกเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกูจะแต่งตั้งให้เห็ดเป็นของโปรด เฮ้อ
หยุดทำเรื่องโง่ๆสักทีไอ้โง่เอ๋ย
กูโดนอีกแล้ว <laughs> มึงตบกูทำไมกูอุตส่าห์หาของกินมาให้ก็เห็นมึงบอกว่าหิวอ่ะ
มึงนี่มันโง่จนกูหาคำด่าอื่นมาด่ามึงไม่ได้แล้วนอกจากคำว่ามึงนี่แม่งมันโง่จริงๆไอ้โง่อยู่กลางป่ากลางเขาแบบนี้มึงจะกินอะไรมั่วซั่วไม่ได้เดี๋ยวเผลอกินอาหารที่มีพิษเข้าไปก็อาจจะตายหากันพอดีไอ้โง่เอ้ย
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเห็ดนี้กินไม่ได้มึงมีความรู้หรือไง
ไม่มี
อะโดงั้นมึงมันก็เป็นไอ้โง่
แต่กูมีวิธีแยกว่าอันไหนมีพิษหรือไม่มีพิษนั่นก็คือนู่นยังไงล่ะมึงต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของสัตว์ถ้าอันไหนสัตว์กินได้คนก็กินได้ขนาดยีราฟคอยาวขนาดนั้นยังลงทุนก้มลงมากินแสดงว่าเห็ดแม่งต้องอร่อยจัดๆเพราะฉะนั้นเห็ดนี่กินได้อย่างแน่นอน ชิบหายแล้ว
ฮัลโหลครับตู่
เป็นไงบ้างแต้ม
เขาจัดการไอแว่นตามที่ตู่สั่งแล้วนะครับ
โอ้ยจริงปะเนี่ย
หลังจากนี้ก็จะไม่มีใครชวนเขาไปเที่ยวแล้วนะ เขาจะได้อยู่กับตาตู่ทุกวันเลยครับ เขาเก่งไหมล่ะ
ครับอ้วนเก่งมาก
เงียบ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  ยีราฟไอยังไงวะ
It's all a bluff. It's all a bluff. It's on you never thought I was good enough, but I called your ace your kingdom and it's all a bluff. I've been thinking, 'cause I don't wanna waste my precious time. Always looking for the